น่ารักอะมีกระจกด้วย
ถือให้
เรื่องนี้ค่ะรักท่วมทุ่งตอนนี้ความรักเป็นยังไงบ้าง
ความรักของเราเป็นไงบ้าง ถ้าความรู้สึกที่เรามีให้กันนี่คือเต็มร้อยครับ แต่ว่าอุปสรรคกับสถานการณ์ต่างๆ ก็ ทำให้เป็นโจทย์ยากอยู่ตอนนี้ครับ
ก็มีอุปสรรคเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ถ้าวันนี้ที่ on air ไปก็จะมีการรู้และเฉลยแล้วว่าสายสมรจริงๆแล้วเขาเป็นคนรวยค่ะ แม่ผ่องก็อาจจะยอมรับ แต่ว่าก็จะมีอุปสรรคทางด้านแม่ของสายสมรด้วยค่ะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าสรุปแล้วความรักของเราจะราบรื่นไหม
ใช่ใช่
ยังเหลือความสนุกอยู่เยอะ ให้แฟนๆได้ชม
โอ้ก็ยังมีอีก
ก็ ใช่ค่ะ
นอกจากคู่ของเราก็ยังมีคู่ของเตมอนกับมาลาสีด้วย ยังมีสถานการณ์ต่างๆเนาะที่เราต้องช่วยกันแก้ไขอีก
ใช่ค่ะยังมีเรื่องราวอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เส้นเรื่องความรักมันมีหลาย ๆ อย่างด้วยค่ะ มีเรื่องของผู้มีอิทธิพลอะไรใด ๆ ด้วยค่ะ รับรองว่าถ้าติดตามแล้วเนี่ยสนุกแน่นอน
ค่ะมีอะไรที่ประทับใจในละครที่ผ่านมาไหมคะที่แบบประทับใจ กับเรตติ้งที่ผ่านมายังไงบ้าง
ก็ประทับใจนะครับสำหรับเรตติ้งที่ทุกคนมอบให้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ดีใจที่ทุกคนดูแล้วก็ชื่นชอบแบบอินไปกับตัวละครอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ทุกคนก็เรียกแบบมานะ
มานะมะยมค่ะ
มะยมอะไรเงี้ย ใช่เรียกชื่อตัวละคร
ความยากล่ะคะที่เหลืออยู่มีความยากอะไรบ้าง
ที่เหลืออยู่มีความยากอะไรบ้าง
ที่เราถ่ายมาที่ฉากที่เหลือ
อืม
ความยาก
อืม
หนูว่ายังมี part หลังๆเนี่ยค่ะ นอกจากความสนุกของรักท่วมทุ่งแล้ว จะเริ่มมีดราม่าเข้ามายิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะเข้มข้นมากๆ เพราะตอนนี้เหมือนจะเป็นจุดที่ จุด เขาเรียกอะไรอะ
เพิ่งเฉลยปมว่าแบบว่า
เฉลยมันเฉลยปมแล้วอะค่ะ
ใช่ หลังจากนี้มันจะเป็นผลที่ตามมาแล้ว จากที่แบบ เขาหลอกมาตลอดว่าเขาแบบ ไม่ที่ครอบครัวแบบไม่มีอะไรเงี้ยใช่
ใช่เหมือนจะเป็นจุดเปลี่ยนของทุกๆตัวละครว่าสรุปแล้วความรักกับความฝันจะเป็นไปด้วยกันได้ไหมค่ะ
พูดถึงในความเป็นสไปซ์ค่ะในเราในฝั่งที่เราเป็นผู้ชายเรารู้สึกยังไงบ้างถ้าเกิดเจอแบบนี้จริงๆ
ถ้าเป็นในส่วนของผู้ชายใช่ไหมก็รู้สึกว่าเราต้องทำให้เขารู้สึกไว้วางใจสบายใจ ที่เราจะยืนอยู่ข้างลูกสาวนะลูกสาวคุณนะประมาณนั้นสิ่งที่ จะทำต่อไปครับ
ในส่วนของผู้หญิงล่ะคะหลักการเป็นลูกสะใภ้ต้องเจอ
เหมือนเราจะแต่งงานกันเลยเนาะตอนนี้
แบบเนี้ย ถ้าเกิดต้องเจอแบบเนี้ยรู้สึกแบบหนักใจไหมคะ
<laughs> ยังไม่ได้ฟังเลยขอโทษค่ะอะไรนะคะ
รู้สึกหนักใจไหม
ในชีวิตจริงๆถ้าก็ต้องเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยรู้สึกหนักใจไหม
หนักใจนะคะ จริงๆหนูว่า มยมเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบ ทุกอย่างตอนเนี้ย จริงๆอะเรื่องมันเกิดจากที่เขาโกหกด้วยแหละค่ะ หนูว่าจริงๆ ถ้าในชีวิตจริงนะ ถ้าเราเลือกที่จะพูดความจริงไปตั้งแต่แรก แล้วก็หาทางพูดเหมือนแบบมันจะได้ไปด้วยกันง่ายๆราบรื่นค่ะ แต่ว่ามะยมเนี่ยเขามีเหตุผลของเขาที่เขาต้องโกหก เพราะว่าเขาอยากจะเป็นนางเอกรักท่วมทุ่งค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเหตุการณ์ต่างๆ เข้ามาทำให้เหมือนแบบมันมามัดตัวเขาด้วยค่ะ มันเลยทำให้แบบทุกๆ
อืม
อย่างกลายเป็นอุปสรรคไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรค่ะ
อืมอืมอืม
แต่เขาก็มีทางออกเนาะใช่ไหมอ่ะฝากผลงานเลยค่ะเรื่องนี้แฟนๆเขาเรียกกันเป็นชื่อมะยมกันหมดแล้ว
ค่ะ ก็ดีใจค่ะสำหรับหนูหนูดีใจมากๆเลยที่แฟนๆให้การตอบรับดีมากๆค่ะ คือของเราเหมือนแบบได้ทางยอดออนไลน์ แล้วก็เรตติ้งที่หนูรู้สึก
จากทีวีด้วย
ใช่จากทีวีด้วยค่ะ ที่รู้สึกว่าแบบขอบคุณแม่ๆขอบคุณแฟนคลับทุกๆคน ขอบคุณคนดูทุกๆคนค่ะ ที่ support ละครของเราแล้วก็ 10X ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ใช่
แล้วอย่างนี้ยังมีแฟนคลับต่างประเทศด้วยที่เขายังดูผลงานของเราเป็นไงบ้างคะ
อืมใช่ครับก็ยังมีแฟนคลับต่างประเทศด้วยที่ส่ง food support มาให้คอยให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับก็ ดีใจเนาะที่ละครของเราไปถึงแบบต่างประเทศอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆครับทุกกำลังใจแบบมีค่าสำหรับเราสองคนมากครับผมแล้วก็ฝากติดตามละครจนจบแล้วก็ติดตามเราสองคนต่อไปเรื่อยๆด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ